Rapauda upara Prithvi Akasha Kirana Kirana Agni Udakam.
อ่ะ โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็สำหรับวันนี้เราอยู่กับผมคนเดิม และก็ช่วงเดิมๆที่มาบ่อยๆนะ ก็คือรีวิวทุกอย่างนั่นเองนะครับผมก็อาจจะเห็นดูเสียงแบบไม่ค่อยพูดบ้างนะคะว่า ไม่อยากพูดเท่าไหร่วันนี้นะ แต่ก็ในความไม่อยากพูดก็คือความตื่นเต้นนั่นเองนะสำหรับที่ทุกคนรอคอยที่ผมได้โพสต์บอกไปในชุมชนนะว่าเออวันนี้ลงคลิปเจ้าตัวนี้นะ แล้วก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับ ว่าตัวอะไรซึ่งแต่ผมก็ขอบอกก่อนเลยว่า มันแบบมันตัวที่แบบตอนแรกผมไม่อยากได้แต่พอมาโหเห็นจริงๆ มันต้องจัดแล้วก็เลยจัดมาเลยนะแต่ผม โอเคก็สำหรับนี้ทุกคนก็น่าจะยูรู้กันอยู่แล้วจากหน้าปกคลิปหรือว่าที่ผมโพสต์บอกในชุมชนนะ ก็คือผมจะมา review เป็นโอ้โหใหญ่มากแป๊บนึงนี่โอ้โหเกินกล้องอีกนี่โอ้โหใหญ่มากโคตรใหญ่ใหญ่จริงนะโอเคนี่คือ S S H Monster Arts Godzilla Ultima นั่นเองนะโอ้โหตัวนี้คือแบบเพิ่งวางขายแบบสดๆแบบยังไงร้อนๆเลยเอาง่ายว่าคือสดๆร้อนๆเลยนะณตณตอนนี้นะคือบอกเลยว่าเพิ่งวางขายได้แบบสามสี่สองสามวันที่แล้วสี่สามสี่วันที่แล้วเองนะแล้วก็เนี่ยเพิ่งเข้าไทยมาได้ไม่กี่วันนะสักประมาณสองวันสามวันได้ที่เข้าไทยมานะก็คือโอ้โหก็คือผมก็ได้มาแล้วนะครับผม <laughs> โอ้โหนี่เห็นไหมความตื่นเต้นไงถึงกับต้องพูดผิดเลยผมก็คือได้มาให้ทุกคนได้มา review ให้ทุกคนดูกันแล้วนะครับผมก็อย่างแรกเลยเนี่ยเราจะมาดูคือกล่องที่ทุกคนรู้กันเนี่ยก็คือใหญ่มากคือโคตรใหญ่คือแบบกล่องมันยาวระดับที่แบบเป็นพวกแบบไบโอลันเต้หรือพวกแบบกล่องของเดสทอยย่าอะไรประมาณนั้นนะที่เป็นของ เอส เอ็ม นะคือมันใหญ่มันยาวพอกันนั้นคือมันไม่สูงระดับความสูงของกล่องเนี่ยที่จากที่ผมดูจากตาเปล่านะน่าจะเท่าๆกับพวกกอยี่สิบเอ็ดหรือว่าหนึ่งเก้าแปดเก้าอะไรประมาณนั้นแต่ความยาวเนี่ยคือกินขาดนะยาวกว่าแน่นอนนะแต่ก็น่าจะยาวกว่าสักประมาณประมาณนี้นะอันนั้นนี่คือน่าจะเป็นกล่องของกอยี่สิบเอ็ดนะน่าจะประมาณนี้ถ้าถ้าคิดไม่ผิดนะนี่คือดูจากตาเปล่านะโอเคเราจะมาเริ่มดูรายละเอียดกล่องแล้วแต่ว่าก็คือกล่องคือสวยมากคือผมชอบการดีไซน์กล่องมากคือทำอาร์ตออกมานี่คือสวยมากจัดเรียงสีสันอะไรโอ้โหผมแบบโคตรชอบเลยคือตัวนี้ที่ผมตัดสินใจซื้ออย่างหนึ่งเลยก็คือกล่องโคตรชอบกล่องกล่องมันสวยมากคือกล่องมันดีจริงๆโอ้โหพูดไม่ออกแล้วคือกล่องนี่คือซื้อมาตัวงานนี่ไม่อยากได้ตัวงานอยากได้กล่อง โอเคเราเล่นอยากได้ตัวงานนี่แหละกล่องก็มีส่วนอย่างหนึ่ง โอเค ตัวงานก็จะเป็นตัวนี้ก็คือ เอส เอส Monster Arts Godzilla Ultima นั่นเองเผื่อใครยังไม่รู้เนี่ยถ้าใครไม่รู้ก็คือตัวนี้เนี่ยมาจากอนิเมะใน Netflix ชื่อเรื่องว่า Godzilla Singular Point นั่นเองนะ Godzilla ภาษาไทยก็ Godzilla ปฐมวิบัติโลกนะ ก็ตัวอย่างแรกเลยเนี่ยก็หน้ากล่องเนี่ยก็จะเป็นรูปของตัวงานเท่ๆเลยนะสีเท่ๆเลยนะ แล้วข้างข้างข้างล่างก็เหมือนเดิม Bandai Tamashii Nation แล้วก็ ตัวนี้เอ่อรับรอง คิว ซี มาด้วยนะก็คือมีเป็น Tamashii Nation คิว ซี นะก็คือรับรองเป็นรับรองว่าแบบว่างานดีนะ ต่อมาก็คือเป็น Godzilla โลโก้ Godzilla แล้วก็จะเป็น รูปครบรอบหรือเปล่าหรืออะไรนี่เป็นรูปของ Godzilla ไม่ไม่แน่ใจว่าครบรอบอะไรไม่แน่ใจว่าครบรอบแต่ว่าปีนี้น่าจะเป็นครบรอบหกสิบเจ็ดปีของ Godzilla ตอนนี้ก็จะเป็นรูปตราแล้วก็จะเป็นตราผลิตนะว่าผลิตในปีอะไรนะเหมือนเดิม ก็ข้างบนก็เป็น Godzilla s p นะก็คือชื่อย่อของ Godzilla Singular Point นั่นเอง แล้วก็จะเป็นแบบนี้ก็คือประมาณนี้สำหรับหน้ากล่องนะ ส่วนข้างๆกล่องเนี่ยก็จะเป็นเท่ๆเลยนะก็เป็น เอส เอส Monster Arts แล้วก็เป็นชื่อ Godzilla Singular Point แล้วก็ Godzilla Ultima นั่นเอง ส่วนข้างๆเนี่ย ชึบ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  ก็จะเป็นรูปของ Godzilla Ultima แบบเท่ๆเลยนะแบบเท่ๆเลยเอาง่ายๆแบบเท่มากนะแล้วก็จะเป็นนี่อันนี้จะเป็นชื่อเหมือนกันเหมือนกับอีกฝั่งหนึ่งเลยนะ ส่วนข้างหลังเนี่ยโอ้โหนี่ผมก็ชอบเหมือนกันข้างหลังเนี่ยเป็นสีเป็นออกแนวสีขาวนะแล้วก็จะเป็นตัวนี้จะเป็นจะเป็นเนี่ยเป็นภาพที่เป็น เป็นรูปของ Godzilla Singular ที่กำลังอ้าปากแต่ว่าเป็นสีแดงนะแล้วก็จะเป็นชื่อของหนังนั่นเองนะชื่อของอนิเมะนะ อันนี้จะเป็นภาพโพสนะของแบบว่าของว่าโมเดลมันมีอะไรมามันมีอะไรมาให้หรือว่ามันจัดท่าอะไรประมาณไหนได้บ้างบาบาบานะแล้วก็จะเป็นคำอธิบายภาษาญี่ปุ่นนะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นชื่อนะ ก็แล้วก็ไม่มีอะไรมากนะ โอเคมาต่อส่วนข้างบนกล่องเนี่ย จะเป็นชื่อของ เอส เอส Monster Arts ตัวใหญ่แล้ว เป็นชื่อของ เอส เอส Monster Art เลยนะแล้วก็จะเป็นโลโก้ของ Godzilla Singular Point แบบอันใหญ่ๆเลยนะแล้วก็เป็นชื่อ Godzilla Ultima เหมือนเคยส่วนข้างล่างกล่องเนี่ย ก็ไม่ได้มีอะไรมากแต่ก็เท่เหมือนกันนะถึงไม่มีอะไรก็เท่ก็จะเป็นรูปของ Godzilla Ultima ทำหางยาวๆอย่างนี้เลยนะก็จะเป็นชื่อโลโก้หนังแล้วก็โลโก้ค่ายเหมือนเดิมชื่อแล้วก็เนี่ยจะเป็นเนี่ยตัวนี้เช่นเดิมครับเช่นเดิม Dream Toy สุดยอด Dream Toy สวด Dream Toy อีกแล้ว ก็ส่วนใหญ่ก็ของมาจาก Dream Toy ทั้งนั้นเลยที่ผมสั่งนะก็โอเคนี่ก็คือกล่องทั้งหมดนะผมแค่กล่องเราจะมาแกะกันเลยนะ การแกะเนี่ยก็คือผมคิดว่าแกะจากด้านบนก็ถูกแล้วจากด้านบนนะ ไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยเห็น เอส เอส Monster Art ตัวไหนแกะจากด้านไหน โอเคเดี๋ยวผมขอหยิบคัตเตอร์นะโอเคมันคัตเตอร์มันดึงไม่ออก มันดึงไม่ออก เฮ้ยโอเคออกละ โอเคโอเคเราจะมาตัดสกอตเทปใส่นะคือยังไม่แตะยังไม่แปะเลยนะเอ้ยยังยังไม่แกะเลยนะก็ค่อยไหมแต่ผมจะบอกข้อสังเกตก็คือตัวอื่นเนี่ยที่เป็น เอส Monster อะไรกันเองที่กล่องเนี่ยไม่ได้ใหญ่เท่านี้จะติดสกอตเทปมาแค่ตรงนี้ แต่ตัวนี้ติดมาสองติดมาสามที่ตรงนี้หนึ่ง สอง สามนั่นเองนะก็ต้องแกะทั้งหมดสามสติ๊กสามสกอตเทปเลยนะโอเคผมแกะก่อนแล้วกัน อ่ะง่ายๆนะ แล้วก็ด้านข้างนะ อ่ะง่ายๆเหมือนกัน ต่ออีกข้างหนึ่ง ก็ เส้นเดิม โอเคทุกคนมาละ มีปัญหาจริงๆเลยคัตเตอร์โอเคทุกคนพร้อมนะ โอเคนะ โอเคหนึ่งสองสาม อืม โอ้ มีใบคู่มือแน่นอนโอเคเดี๋ยวผมขอเอาคู่มือออกมาก่อนแล้วกันนะโอเคไปคู่มือนะผมขอเอาไปคู่มือออกมาก่อนเดี๋ยวมันยับนะ โอเคเดี๋ยวเราออกมากันเลยนะ โอ้เอาออกมาง่ายฮะตัวนี้โอ้โห ดูนะ โอ้ แล้วตัวนี้มันมันทับกล่อง อืม คือโคตรใหญ่อะตัวนึงนะ โอเคทุกคนเดี๋ยวกล่องนี้กล่องนี้ผมขอเอาเก็บเลยนะเพราะว่าน่าจะไม่มีประโยชน์แล้วโอเคก็มีประโยชน์แล้วโอเค อืม ทุกคนที่ผมพูดทุกคลิปเลยนะเอาออกมาจากกล่องที่ไรนะ กลิ่นโคตรแรงคือแต่ว่าตัวนี้รู้สึกว่ากลิ่นจะแรงเป็นพิเศษเลยนะรู้สึกว่ากลิ่นเนี่ยจะแรงเป็นพิเศษอันนี้ก็เอาออกมาแล้วนะหูเท่มาก นี่คือแบบ ใหญ่มากแล้วก็นี่ ของพวกแถมมันก็คือเหมือนที่เป็นภาพโปรโมทเหมือนเป็นตอนที่เปิดตัวนะคือของเหมือนมาตามที่เหมือนตอนที่เปิดตัวเป๊ะๆเลยนะก็คือมีเป็นอ๋อเอาเดี๋ยวค่อยอธิบายทีหลังนะแล้วก็คือเหมือนกล่องมันใหญ่จัดตอนที่มันต้องเอาอันนี้มายัดมายันไว้น่ะไอ้กระดาษลังน่าจะกระดาษลังนะ ไม่รู้มันยันเพราะอะไรนะแต่ก็น่าจะมีเหตุผลแหละอาจจะให้มันแบบไม่ให้กล่องมันแบบยุบยับยุบยับอะไรอย่างงี้มั้งโอเคเอานี่แกะเอาออกก่อน โอเค วันนี้คือ Godzilla นี่ก็คือถาดพลาสติกใสของ Godzilla Ultima นั่นเองนะ คือนี้ผมทีนี้ผมน่าจะพูดสลับกันระหว่าง Godzilla Singular กับ Ultima แต่ก็พอรู้ว่ามันก็คือ ตัวเดียวกันนั่นแหละนะแต่แค่เป็นร่างของที่ชื่อว่า Godzilla Ultima นั่นเอง โอเคเราจะมาแกะกันเลยนะโอเคมา โอ้มีล็อกนี่หว่าโอเคตัวนี้มีล็อกนะฮะต้องแกะไปทีละด้านด้านซ้ายกับด้านขวา จะเอาเออจะเอาด้านไหนก่อนก็ได้แต่แล้วแต่โว้ โอเคออกละ เสียง โอเคเดี๋ยวผมเอาฐานนี้ออกมาก่อนแล้วกันโอ้นี่ทุกคนอันนี้คืออ่ะนี่คือ accessory นะ accessory พวก part เสริมต่างๆโอเคโฟกัสสิโฟกัสหน่อยโอเคนี่คือเป็นพวก part เสริมต่างๆที่มีมาให้ในตัวงานนะโอเคเดี๋ยวผมขอตั้งข้างๆก่อนนะ โอ้โหมันใส่ให้แบบเป็นล็อกๆเลยอะโอเคนี่ ผ้า แป๊บนึงนะ มันล็อกมาดีมากอะ ผมขอเอาชิ้นพลาสติกออกทีละชิ้นนะ โอ้หนักมากเดี๋ยว โคตรหนักโอ้โหก้มถึงกับสั่น โคตรหนักอะ อืม เดี๋ยวนะผมไม่รู้เออผมผมสติสติแตกสติแตกผมไม่รู้จะเกะจากไหนดิผมเริ่มหนึ่งโอเคเดี๋ยวผมขอเอาพวกของเก็บใส่กล่องก่อนนะ โอเคโอเคโอเคใจเย็นใจเย็น โอเคเดี๋ยวผมขอเอากล่องเก็บนะ โอเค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  อือหือ อ่ะ นี่ก็คือโอ้ล้มโอเคอ๋ออย่างนี้กันอ่ะอย่างนี้ไปโอเคนี่ก็คือ Godzilla Ultima นั่นเองนะโฟกัสใส่สิจ้า โอเคนี่ก็คือโอ้โหจะผมบอกเลยนะ โคตรหนักอะตัวเนี้ยคือคือหนักมาก คือหางดูมันดูหางมันเป็นมัดๆอะดูดิ คือผมบอกเลยตัวนี้ไม่เหมาะสำหรับ คนที่ไม่แข็งแรงเลยเพราะมันหนักมากคือนี่ขนาดผมแบบแข็งแรงอยู่นะก็นี่คือยังแบบยังยังเหงื่อยังเหงื่อตกอะดูดิมันใหญ่ขนาดนี้แล้วคือ เอ้ามันใหญ่ขนาดนี้ผมโคตรกลัวเรื่องข้อต่อเลยว่าข้อต่อมันจะรับน้ำหนักหางไหวไหมโอเคนี่ก็คือโอเคนี่ก็คือประมาณนี้นะ เราจะมาลองดูใกล้ๆกันหน่อยนะ อ่ะ โอ้ทำไมปากทำไมสีหัวมันดูสดกว่าเพื่อนเลย สีสีหัวมันดูสดมาก เดี๋ยวนะ ปากขยับไม่ได้ ไม่ได้อ่ะ อืมโห โหคุณทุกคนอันนี้อันนี้คือผมยังไม่ได้ให้ดูใกล้ๆนะคือผมขอจัดท่าให้มันเข้าที่ก่อน จะได้ให้มันยืนง่ายๆหน่อยนะไม่งั้นคือ ใหญ่เกิน จัดท่าไม่สะดวกเลยแป๊บนึง คือมันใหญ่จนผมจัดท่าไม่ได้อะ ผมขอจัดให้มันเข้าที่ก่อนนะ อ่ะ อ่ะไม่ได้ละมานี้อ่า อ่าอ่าได้ละได้ละมา อืม อ่ะประมาณนี้นะ น่าจะประมาณนี้นะ ก็คือครับสมมติมีภาพอาการกระตุกก็ต้องขออภัยนะว่ากล้องผมมันเป็นอะไรไม่รู้แล้วก็ถ้ามีเสียงก็ขอโทษนะครับว่าผมลืมปิดการแจ้งเตือนของโทรศัพท์ผม ซึ่งมันก็เข้ากล้องผมโอเคอย่าเพิ่งไปพูดถึงเรื่องเสียงเลยพูดถึงตัวงานก่อน ตัวงานเนี่ยจับครั้งแรกเนี่ยคือสิ่งที่ผมรู้สึกอย่างแรกเลยก็คือ น้ำหนัก ที่เยอะโคตรๆเลยผมรู้ผมรู้สึกถึงคนที่บอกว่าชินก็อดซิลล่าโคตรหนักผมเข้าใจแล้วทุกคน ว่ามันหนักขนาดไหนมันหนักระดับที่ผมแบบ เหงื่อตกอะคือมันหนักที่ผมแบบจัดท่าหางอะแต่มันไม่หนักอะไรนอกจากหางที่ค่อนข้างจะใหญ่มากๆนะ ก็คือผมไม่คิดว่ามันจะใหญ่ขนาดนี้นะ ใครที่บอกว่าตัวมันสูงแค่สิบสี่ สิบห้าเซนเนี่ยก็คือคิดใหม่แล้วกันนะมันสูงมันใหญ่มากๆนะใหญ่ขนาดที่แบบ คือมัน อธิบายไม่ถูกเลย มันใหญ่มากๆนะ แล้วก็มาพร้อมกับจุดขยับที่โคตรจะเยอะนะแต่ก็ดูแล้วพวกจุดขยับที่เขาทำมาเนี่ยมันขยับแล้วมันติดกันนะมันค่อนข้างติดอ่ะ โอเคโอเคผมจัดลองจัดท่าแล้วก็ลองอ่ะนะผมจะลองให้ดูรายละเอียด detail นะ ใกล้ๆสักหน่อยอ่ะนี่ก็คือหน้าเนี่ยรู้สึกว่าสีเนี่ยจะลงสีค่อนข้างสดกว่าเพื่อนเลยนะ ลงสีลงสีหัวเนี่ยอ่ะสีหัวค่อนข้างสดกว่าเพื่อนนะ แล้วก็จะเป็นทุกตรงนะนี่นะ ชัดๆนะชัดๆแต่ผมแต่ก็แต่ว่ารู้สึกว่าสีเนี่ยลงมาดีกว่าที่คิดนะว่าอะไรรู้ไหม ที่ผมดูรัดไม่ใช่ที่ผมดูฝรั่งหรือว่าคนญี่ปุ่น review เนี่ยสีจะค่อนข้างแปลกๆนะแต่นี่ผมมาดูจริงๆอ่ะ สีค่อนข้างดีนะไม่ได้แบบว่างานหยาบๆแต่ว่าก็ยังมีบางจุดที่ยังไม่ได้เนียนไม่เนียนขนาดนั้นแต่ก็ยังเท่นะ อ่ะที่ผมโอเค แต่ก็ยังค่อนข้างเท่นะ ก็คือยังพอรับได้นะ อย่างเช่นตรงขานะอ่ะมีหนึ่งจุดแล้วที่มันลงสีมาค่อนข้างเออยังไม่ได้ดีขนาดนั้นแต่ก็เป็นจุดเล็กจุดน้อยนะอย่าไปสนใจเลยจุดไม่ดีเนี่ยเรามาสนใจจุดดีๆกันดีกว่านะของเจ้าตัวนี้ แต่ผมก็ต่อสิ่งที่ไม่ดีนะผมขอพูดเลยก็คือรู้สึกว่าปากมันค่อนข้างจะเบี้ยวนะแล้วก็ตาที่ค่อนข้างจะเขและลงสีไม่เท่ากัน ก็ผมก็ไม่รู้แล้วว่าทำไม มันทำสียากแต่ผมก็คิดว่าตัวนี้น่าจะทำสียากจริงแหละนะ โอเค ตรงสีครีบหลังเนี่ยจะเป็นสีแดงทั้งหมดเลยนะเป็นจะมีเป็นสีแดงอ่ะอยู่ตรงครีบทั้งหมดนะยกเว้นตรงประมาณหางนี้อ่ะ ตั้งแต่ประมาณช่วงนี้ไปเนี่ยช่วงช่วงนี้ไปจะไม่มีเป็นสีแดงๆที่ตรงครีบแล้วนะ ก็คือตัวนี้อือหือแต่ก็จุดขยับเนี่ยก็คือแบบผมว่าจุดขยับมันเยอะนะมันเยอะดีมันเยอะมากมันแบบขยับมันมากมันไม่ได้แข็งขนาดที่แบบจะขยับไม่ได้เหมือนแบบพวกก้อนที่เอ็ดที่ผมจับแล้วรู้สึกว่ามันแข็งมากจนแบบไม่กล้าจะขยับแต่เนี้ยข้อต่อมันไม่ได้แข็งมากนะมันสามารถขยับได้นอกจากหัวนะที่ค่อนข้างจะแข็งนะหรือเปล่าเฮ้ยไม่แข็งก็ไม่ได้แข็งมากนะ หน้าอกก็สามารถแบบ อย่างนี้ได้อกขึ้นมาเพื่อจะก้มตัว อย่างนี้อ่ะ ผมชอบอย่างนี้มากกว่าดูเท่กว่า นะ แต่ปากเนี่ยอ้าได้ค่อนข้างไม่กว้างนะแต่ที่อยากให้ดูแล้วนะก็คือมีปากแถมมาให้ด้วยแบบสองแบบนะเอาก็กว้างอยู่นี่กว่าอ่ะ นี่คือนี่คืออ้าปากนะประมาณนี้อ้าปากเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ต้องพึ่งเราก็ต้องพึ่ง part เสริมนะ ก็คือในถาดนี้นั่นเองนะเห็นไหมจะมีเป็นปากที่อ้าอยู่กว้างเก้าสิบองศานะที่เราจะแกะเราจะแกะ part เสริมออกมานะ ว้ายหล่นไปแล้วหนึ่งชิ้นโอเคโอเคแต่ผมจะเอาหัวก็ออกมาก่อนแล้วกัน อ่ะนี่ก็คือหัวเปลี่ยนนะ หัวเปลี่ยนของ Godzilla Ultima นะนี่คือหัวเปลี่ยนนะเป็นแบบอ้าแบบประมาณเก้าสิบองศาเกือบเก้าสิบองศานะโอเควางไว้ก่อนนะ แล้วก็นี่จะโอ้โหเล็กเกิน แป๊บนะ โอ้โหโคตรเปราะบางอะดูดิ นี่คือ เจ็ตจากัวนะเจ็ตจากัวน่าจะไม่ใช่ร่างพีพีนะเพราะว่ายังถือหอกอยู่เลยนะจะเป็นร่างที่เป็นเวอร์ชันขายาวนะ ขาขาสั้นๆนะขาสั้นๆที่ที่มันโผล่มาตอนแรกเลยที่สู้กับโรแดนนะที่สู้กับราดอนนะ เป็นตัวเล็กๆอย่างนี้เลยนะ โอเคก็สำหรับหัวเนี่ยอ่ะผมไม่รู้จะเปลี่ยนให้ดูหรือเปล่านะแต่ผมน่าจะต้องลองดูก่อนนะจะเปลี่ยนให้ดูหรือเปล่าว่าดูค่อนข้างเสียวที่จะเปลี่ยนนะเดี๋ยวกลัวเกิดอะไรขึ้นแล้วมันไม่คุ้มนะ โอเคนะ ผมจะลองเปลี่ยนให้ละกัน อ่ะ ว้าว หลุด <laughs> โอเค อ่ะ นี่เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนแล้วนะ ผมไม่รู้มันใช่อันนี้หรือเปล่านะ คือใครได้ไปเนี่ย ระวังในการเปลี่ยนหัวอย่างยิ่งเลยนะ เพราะ แน่นมาก อ่ะ โอเค นี่คือ เปลี่ยนปากเรียบร้อยนะ นี่คือเป็นปากของตอนที่คิดว่าคำรามแบบปากอ้าแบบระดับ X ระดับ แบบอ้าปากกว้างๆสุดๆนะ แล้วก็น่าจะเป็นตอนพ่น Atomic Red ด้วยนะ ก็จะประมาณนี้นะ อื้อหือแต่ตอนใส่ปากนี่ยากจริงนะ แต่ก็ไม่ได้ยากมาก ไม่ได้เกินความสามารถนะ ก็นี่ เสียดายว่าไม่ได้มีเป็น part เสริมของไฟแถมมาให้นะ แต่เห็นมีข่าวลือว่าจะมีอีกเวอร์ชันหนึ่งเป็นเวอร์ชันย้อมแมวแถมทำเสียง สุดยอดเลย <laughs> บันไดนี่ สุดยอดจริงๆ โอเคนี่ก็ อื้อหือ ก็ประมาณนี้นะ ใส่หัวแล้วนะ นี่ให้กินให้กินเจ็ตจากกัวไป อ่ะ พอดีเลยดีกว่า เออจะมีมาให้กินมากกว่านะ พอดีเลยแป๊บนึง แต่มันไม่ได้เนี่ยเอาหัวเข้าแล้วกัน อ่ะ เอา ไม่ได้ทุกคน โอ้ หลุดเลย โอ้ ขาหลุด อื้อหือ ใส่ยากจริงๆนะ ก็สำหรับตัวงานก็น่าจะมีเป็นประมาณนี้นะ ไม่ได้มีก็คลิปไม่รู้จะยาวหรือเปล่านะ ก็น่าจะไปตัดอีกที นะ ก็พยายามทำให้คลิปมันสั้น คลิปสั้นๆที่สุดแล้วกันนะ จะได้ไม่ต้องกินเวลามากนะ ก็สำหรับ Godzilla Ultima ตัวนี้เนี่ยสำหรับราคา สี่พัน บวกเนี่ย ถึงหกถึง ถึง ห้าพัน เนี่ย ถือว่าคุ้มราคาไหม ก็ถือว่าคุ้มราคานะ เพราะว่า ทั้งหางใหญ่ หางยาว ตัวหนัก ตัวใหญ่ อะไรเงี้ย แต่ว่าของแถมอาจจะไม่ได้เยอะมาก แต่ก็ยังดีกว่าไม่แถมมาแล้วกัน คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปหน้าจะเป็นตัวอะไร เดี๋ยวทำอะไรอะไรบลาบลาก็ รอติดตามชมต่อไปนะครับ ผมก็เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ